สวัสดีจ้า ตอนนี้ Nada ก็อยู่ในเมืองอัมสเตอร์ดัมนะคะ นี่นะคะ Nada ก็มาถ่ายรูปกับผู้ชายจ้า นี่นะจ้า ผู้ชายฝรั่งนะคะ ไปจ้า Nada ก็จะพาไปดูของกินสวยๆงามๆนะคะ นี่นะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเชอร์รี่นะคะ หลากหลาย หลากหลายรสชาติจ้ะพี่น้อง นี่นะคะ นี่นะคะ น่ากินมากๆจ้ะที่เขาทำนะคะ นี่นะคะ มันจะเป็นเหนียวๆค่ะพี่น้อง นี่นะจ๊ะ มันเหมือนน้ำตาลนะคะ เหมือนน้ำตาล แต่มันมันรสชาติอร่อยนะคะ รสชาติออกเอ่อเปรี้ยวๆหวานๆอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้อง มีหลากหลายรสชาติมากจ้า นี่นะจ๊ะ นี่นะคะพี่น้อง รสโค้กรสอะไรก็มีหมดนะคะ อันนี้เป็นไข่ดาวจ้า อันนี้จ้า อันนี้ Nada ลองชิมแล้วนะคะ อร่อยมากจ้ะพี่น้อง นี่นะจ้ะ เขาทำดีไซน์เหมือนไข่ดาวจ้า นี่นะจ้ะ อร่อยจ้ะพี่น้อง หวานหวานออกเหนียวเหนียวนะคะ นี่นะจ้ะ รสชาติเอ่อพอดีเลยค่ะ พี่น้องจะออกเอ่อเปรี้ยวๆนะคะ ออกเปรี้ยวๆหวานๆจ้า เด็กๆชอบค่ะพี่พี่น้อง ผู้ใหญ่ก็ชอบนะคะ คนเข้ามาซื้อกันเยอะมากเลยจ้ะ นี่นะคะ Nada ก็ชอบกินนะคะ ปั่นจักรยานไปก็เอาใส่ปากไปกินไปอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง นี่นะคะ มี หลากหลายรสชาตินะคะพี่น้อง แฟน Nada ก็ หมุนโทรศัพท์นะคะ พี่น้อง ได้เวียนหัวกันบ้างนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ นี่นะคะ คนถ่ายก็ไม่รู้จะรีบไปไหนนะคะ พี่น้อง บอกช้าๆ แกก็ ถ่ายให้เรารีบๆอะไรแบบนี้นะจ๊ะ นี่นะคะ พี่น้อง หลากหลายรสชาติมากนะคะ นี่นะจ๊ะ น่าทานมากจ้ะพี่น้อง นี่นะจ๊ะ อันนี้เป็นปลาจ้ะพี่น้อง ทำดีไซน์ปลานะคะ แพงนะคะพี่น้อง สิบยูโรนิดเดียวจ้ะ สามสี่ร้อยบาทนิดเดียวนะจ๊ะพี่น้อง ขายแพงนะจ๊ะ ขายแพงจ้า แต่กว่าเขากว่าเขาจะทำดีไซน์ออกมาได้นะคะ พี่น้องก็พอได้ทำนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นถั่วจ้ะ เป็นเป็นเป็นถั่วนะคะ แล้วก็มาเคลือบกับช็อกโกแลตนะจ๊ะพี่น้อง นี่นะคะ มีแต่ของน่าทานเลยจ้ะ จ้า อันนี้ก็สีสัน ไม่กล้ากินนะคะพี่น้อง เขาก็ช่างทำนะคะ ทำหลากหลายสีจ้า นี่นะคะ อุ๊ย อันนี้ก็น่ากินจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่นะคะ น่าทานมากจ้ะ หลากหลายดีไซน์นะคะ นี่นะจ้ะพี่น้อง น่าทานไหมคะ น่าทานมากจ้า นี่จ้ะพี่น้อง น่ากินมากจ้า ตรงนี้ทำสวยงามมากนะคะ สวยงามจนไม่ไม่กล้ากินนะคะพี่น้อง นี่นะจ้า ขายดีนะคะพี่น้อง Nada เห็นคนมาซื้อกันเยอะเลยจ้ะ นี่นะคะ เขาจะทำถังนะคะพี่น้อง ทำถัง ถังตั้ง ตั้ง ตั้ง แล้วก็เอ่อ เอาเอ่อเนี่ยนะคะ เอามาตั้งข้างบนนะคะ ดีไซน์เขาจ้า เนี่ยป้าป้าก็ ซื้อรวมๆกันหลายๆอย่างค่ะพี่น้อง นี่นะจ๊ะ น่าจะราคาเดียวกันหมดนะคะพี่น้อง แล้ว นี่นะจ๊ะ เราสามารถหยิบได้หลากหลายรสชาตินะคะ แล้วก็เอ่อไปคิดตังอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง อุ้ยอันนี้น่ากินมากเลยจ้ะ สีนะคะแม่เอ้ยสีเนาะ นี่นะจ๊ะ หลากหลายสีสันนะคะพี่น้อง นี่นะจ๊ะ อันนี้ก็อร่อยมากจ้า เนี่ยจ้ะ เป็นพวกเอ่อสตรอเบอรี่อะไรพวกนี้นะคะ เขาก็ใช้เอ่อน้ำผลไม้นะคะ ใช้น้ำผลไม้ค่ะ มา มาทำนะคะพี่น้อง นี่นะคะ ป้าป๊าก็เอามาให้ชิมนะคะ อร่อยไหม เป็นไข่ดาว ออร่อยมากจ้ะ เป็นมันหวานนะคะ เป็นมันหวานจ้า มันหวานอมเปรี้ยวนะคะ ตอนนี้ Nada ก็มาเดินอยู่ที่เอ่อริมคลองนะคะพี่น้อง นี่นะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นสะพานนะคะ สะพานข้ามคลองเยอะมากค่ะ ทั้งรถทั้งเรือนะคะ จอดกันเต็มริมคลองเลยค่ะพี่น้อง นู่นคนก็ขับเรือนะคะ ขับเรือเล่นกันจ้า นี่นะคะ บรรยากาศในเมืองอัมสเตอร์ดัมนะคะ ขนาดในเมืองหลวงนะคะ ในเมืองหลวงค่ะพี่น้องไม่มีรถมากเลยค่ะ นานๆจะเห็นรถยนต์สักคันหนึ่งอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องจะเห็นแต่จักรยานแล้วก็คนเดินอะไรแบบนี้นะคะ นี่ดอกไม้ก็สวยมากค่ะ ปลูกไว้บนสะพานนะคะเขาแขวนไว้บนสะพานจ้ะ นี่นะคะพี่น้อง สีม่วงสีแดงสีชมพูนะคะผสมประสานกันไปจ้า เข้ากับบรรยากาศจ้ะพี่น้องบรรยากาศดีมากจ้ะ นี่นะคะ Nada ก็ ถ่ายรูปกับดอกไม้ด้วยจ้านี่นะจ้า บรรยากาศดีดีจ้ะแล้วก็ถ่ายดอกไม้ ถ่ายรูปกับดอกไม้จ้ะพี่น้องนี่นะจ้า มาในเมืองอัมสเตอร์ดัมถ้าใครจะเออ บอกว่ามามาจะถ่ายรูปให้อะไรแบบนี้ค่ะไม่ต้องไม่ต้องให้เขาถือโทรศัพท์เราเลยนะคะพี่น้อง ถ้าเราให้เขาถือโทรศัพท์อะไรแบบเนี้ยพาวิ่งเลยค่ะพี่น้อง หลายคนแล้วนะคะ ที่มาเออประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะในเมืองอัมสเตอร์ดัมนะคะพี่น้อง ถ้าว่าไม่ระวังโทรศัพท์ของเราอะไรแบบนี้ก็ โดนเอ่อ ฉกชิงไปจากมือเลยจ้ะพี่น้องที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะไม่ได้นะคะพี่น้อง เมื่อกี้ก็มีผู้หญิงสองคนนะคะจะมาเขาเห็น Nada ถ่ายวิดีโออยู่คนเดียวอะไรแบบนี้นะคะเขาบอกว่าเอ่อคล้ายๆจะว่าจะมาถ่ายให้ Nada อะไรแบบนี้นะคะ ถึง Nada บอกว่า no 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 อะไรแบบนี้นะคะพี่น้อง ไม่ได้นะคะที่เมืองอัมสเตอร์ดัมจ้ะไม่เหมือนเอ่อบ้านเรานะคะไม่เหมือนประเทศไทยเราจ้ะพี่น้อง อยู่ที่เนี่ยคน สีผิวสีดำอะไรแบบนี้นะคะพี่น้องไม่ได้จ้ะ รับรองโทรศัพท์ไปแน่เลยจ้ะพี่น้อง ถ่ายวิดีโอไป Nada ก็ต้องระวังไปด้วยอะไรด้วยแบบนี้นะคะ กระเป๋าแบรนด์ลงแบรนด์เนมก็สะพายไม่ได้นะคะพี่น้อง สะพายถุงพลาสติกเอาจ้ามาประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะพี่น้อง ไม่เหมือนประเทศไทยเรานะคะประเทศไทยเรานี่เออ สะพายอะไรก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ ไม่มีใครมาแย่งไปจากมืออะไรแบบนี้นะคะที่เอ่อเมืองนอกไม่ได้เลยค่ะพี่น้อง เกือบทุกประเทศนะคะพี่น้องบางคนไม่รู้เรื่องเอ่อสะพายกระเป๋าแบรนด์เนมใส่นาฬิกาหรูๆอะไรแบบนี้นะคะพี่น้อง รับรองนะคะรับรองไปแน่นอนจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่นะจ๊ะ เราเที่ยวเราก็ต้องระวังความปลอดภัยของเราด้วยจ้ะพี่น้อง Nada มาเมืองนอก Nada จะไม่ใส่อะไรแล้วก็ จะไม่สะพายกระเป๋าแบบมีราคาอะไรแบบนี้นะคะพี่น้อง ไม่ได้เลยจ้ะ ที่เมืองอัมสเตอร์ดัมนะคะ ไม่ได้เลยจ้ะ ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะพี่น้อง เพราะว่าไม่ใช่บ้านเมืองเรานะคะ แล้วก็เอ่อ ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นคนสีผิวดำนะคะ Nada ไม่ค่อยเห็นค่ะพี่น้อง เมื่อ สองสามปีก่อนนะคะ ก่อนช่วงโควิดเยอะมากค่ะพี่น้อง พวก ผิวสีนะคะ พวก พวก ผิวสีดำอะไรพวกนี้ค่ะพี่น้อง หลากหลายประเทศนะคะ ที่มาอาศัยอยู่ที่ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะพี่น้อง กระเป๋า เอ่อ บางคนสะพายกระเป๋าอยู่ก็มาแย่งไปจากมืออะไรแบบนี้นะคะพี่น้อง นี่นะคะ เมืองนอกนะคะ พี่น้อง เรามาเมืองนอกเราก็ต้อง ระวังตัวด้วยค่ะ พี่น้อง เราไม่คิด เราไม่ใช่ว่า เออ เราอยู่เมืองฝรั่งเราไม่เป็นอะไรหรอก ความปลอดภัยเขามีสูงอะไรแบบนี้ ไม่ใช่เด้อจ้ะพี่น้อง ไม่ใช่เด้อจ้ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นรถสามล้อ สามล้อนะคะ เป็นรถสามล้อจักรยานจ้า อันนี้เหมือนเป็นแท็กซี่นะคะ พี่น้อง ใครต้องการนั่งก็ เออเขาจะเก็บ เงินนะคะ ไม่รู้กี่บาทนะคะ พี่น้องเนี่ยนะคะ สองคันนะคะ บางคนก็ จ้างนะคะ ปั่นไปรอบเมืองอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้อง เป็นรถสามล้อจักรยานไฟฟ้านะคะ นี่นะคะ ตกแต่งได้สวยงามจ้ะพี่น้อง นี่นะคะ ความปลอดภัยนะคะ ความปลอดภัยของเอ่อ เมืองอัมสเตอร์ดัมจ้ะพี่น้อง ผู้คนหลากหลายสัญชาตินะคะ เราก็ต้อง ระวังด้วยจ้ะพี่น้อง แรกๆ Nada มา Nada ก็ไม่รู้เรื่องนะคะ พี่น้องไม่รู้หรอกค่ะ เพราะว่า เราไม่เคยมาเนาะ ทีนี้ Nada มาหลายๆปีหลายๆปีก็เลยรู้นะคะ พี่น้อง พอ Nada โดนกับตัวเองมาแล้วถึงได้รู้ค่ะ นี่นะคะ พี่น้อง ในเมืองเขานะคะ ผู้คนก็แบบนี้เลยค่ะ พี่น้องเดินกันแบบนี้นะคะ ไม่มีรถยนต์เลยค่ะ พี่น้องในเมืองค่ะ มีแต่รถไฟฟ้านะคะ ไว้บริการ คนไปเอ่อเมืองนู้นเมืองนี้อะไรแบบนี้นะคะ พี่น้อง นี่นะคะ ความปลอดภัยเรื่องรถลานี้ ปลอดความปลอดภัยดีมากจ้ะ แต่ว่าเรื่องคนแย่งชิงกระเป๋าเอ่อของมีราคาของนักท่องเที่ยวแบบนี้นะคะ เยอะมากจ้ะพี่น้อง อันนี้ป้องกันไม่ได้นะคะ เราต้อง ป้องกันตัวเองค่ะ เวลามาประเทศเนเธอร์แลนด์หรือว่ามาฝั่งยุโรปอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้องมันน่ากลัวนะคะ มันไม่เหมือนบ้านเราจ้ะ นี่นะคะพี่น้อง บางคนซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ เพิ่งออกจากร้านก็โดนแย่งจากมือไปแล้วนะคะพี่น้อง นี่นะคะ ผู้คนก็เดินกันไปมานะคะ เพราะว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งจ้ะพี่น้อง นี่นะคะ ดาก็จะพาเดินไปทางนี้นะคะ นี่จัดดอกไม้ได้สวยมากจ้ะ นู่นในแบบเราก็ไปยืนแล้วเด้อจ้ะ เขาจัดดอกไม้ได้สวยงามมากจ้ะ นี่นะคะ ผู้คนเอ่อเมืองอัมสเตอร์ดัมมันกว้างนะคะ ผู้คนก็เดินไปซอยนู้นซอยนี้นะจ๊ะพี่น้อง ใช้เดินเท้าเอานะคะ รถจักรยานก็ไม่ค่อยมีเข้ามาในเมืองนะคะ ส่วนมากจะจอดไว้ริมคลองค่ะ จอดไว้ริมคลองก็ใส่ กุญแจสองสามชั้นกันนะคะพี่น้อง แล้วก็เข้ามาเดิน ช้อปปิ้งในเมืองกันนะคะ นี่นะคะ เสื้อผ้าแบรนด์เนมเยอะแยะเลยจ้า Nada ก็ปั่นจักรยานกันทุกวันจ้ะพี่น้องไม่รู้จะไปไหนนะคะ วันนี้ก็ไปฝั่งนี้บ้างอันนู้นก็ไปเอ่อเมืองนู้นบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ปั่นจักรยานเอ่อกันแทบทุกวันนะคะพี่น้อง นี่นะคะ นี่ก็เป็นคลองนะคะ เป็นคลองน้ำจ้า มันมีทุกซอยจ้ะคลองน้ำที่ในเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมนะคะ ไม่ใช่ว่า Nada จะถ่ายอยู่ที่เดียวนะคะ พี่น้องไม่ใช่นะคะ มันมีเป็นเอ่อ สิบคลองยี่สิบคลองนะคะ มันมีคลองเอ่อทุกซอยค่ะ พี่น้องเมืองอัมสเตอร์ดัมนะจ๊ะ คลองเยอะมากค่ะนู่นนะคะฝั่งนู้นก็เป็นคลองฝั่งนี้ก็เป็นคลองค่ะ พี่น้อง ดอกไม้ก็สีสันเหมือนกันหมดเลยจ้ะ นี่นะคะ บางคนไม่เข้าใจหาว่า Nada จะถ่ายรูปอยู่ที่เดียวไม่ใช่นะคะ พี่น้อง เอ่อเมืองอัมสเตอร์ดัมคลองเยอะมากค่ะ ประเทศเนเธอร์แลนด์มีคลองน้ำเยอะมาก เลยนะคะพี่น้องเพราะว่าเป็นประเทศที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลนะคะก็เลยมีคลองน้ำเยอะจ้ะ ฝรั่งเขาก็จัดสรรน้ำได้ดีนะคะพี่น้องไม่ไม่ท่วมบ้านเมืองเขานะคะน้ำนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นตึกเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะในเมืองอัมสเตอร์ดัมจ้า นี่นะคะบ้านเมืองเขาสะอาดดีนะคะพี่น้อง เขาเอ่อทำความสะอาดได้ดีมากค่ะ ไม่มีคนทิ้งขยะไม่อะไรมันก็ดูสะอาดนะคะบ้านเมืองนะคะพี่น้อง นี่ Nada ก็มาถึงอีกคลองหนึ่งนะคะพี่น้องนี่นะคะ อันนี้เป็นดอกไม้สีขาวจ้าสีขาวเยอะกว่าสีอื่นนะคะพี่น้องนี่นะจ้า นี่นะคะบ้านเมืองนะคะในอัมในเมืองหลวงนะคะเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมจ้า รถนี้จอดริมคลองเต็มไปหมดเลยนะคะพี่น้อง ผู้คนก็จะใช้เดินเท้าเอาค่ะ คนที่มาจอดรถในเมืองอัมสเตอร์ดัมหมายถึงว่าบ้านเขาอยู่ที่ในเมืองอัมสเตอร์ดัมนะคะพี่น้อง ไม่ใช่ว่ามาจากที่อื่นอะไรแล้วก็มาจอดไม่ใช่นะคะเพราะว่า ในเมืองอัมสเตอร์ดัม จะไม่ค่อยมีที่จอด รถยนต์นะคะพี่น้องไม่ค่อยมีจ้ะ ถ้ามีก็เขาจะคิดค่าจอดแพงมากค่ะพี่น้อง ชั่วโมงนึงไม่ต่ำกว่าสิบยูโรหรือว่าสิบห้ายูโรอะไรแบบนี้นะคะเป็นพันนะคะพี่น้องค่าจอดนะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ที่จอดรถเอ่อจะแพงมากนะคะพี่น้อง อย่าง Nada ไปเอ่อ เอ่อไปห้างตรงนู้นตรงนี้นะคะถ้าเราขับรถยนต์ไปนะคะจะต้องเสียค่าที่จอดด้วยค่ะพี่น้องไม่ได้ฟรีเหมือนเอ่อบ้านเรานะคะ บ้านเขาไปไหนนิดนึงก็ต้องใช้ตังค์นะคะพี่น้อง เอ่อสมมติว่าเราจะไปตลาดไปอะไรแบบนี้นะคะก็ต้องเสียตังค์นะคะพี่น้องชั่วโมงนึงก็ไม่ต่ำกว่าห้ายูโรนะคะอย่าง Nada ไปตลาดนัดกับแฟนถ้าว่า ขับรถยนต์ไปอย่างนี้นะคะพี่น้อง จะต้องเสียนะคะชั่วโมงหนึ่งห้ายูโรสิบยูโรอะไรก็ว่ากันไปค่ะพี่น้อง ไม่ใช่เอ่อจอดฟรีเหมือนบ้านเรานะคะบ้านเรานี่ เอ่อจอดฟรีค่ะไม่ต้องเสียตังค์นะคะบ้านเราจ้ะ นี่นะคะพี่น้องคนอยู่เมืองนอกนะคะบางคนเขาไม่พูดให้เราฟังเราเราก็ไม่รู้ค่ะอย่าง Nada นี่ Nada เออ ไปตรงนู้นไปตรงนี้ Nada พยายามจะจะดูนะคะจะศึกษานะคะพี่น้องถึงเรา พูดภาษาเขาไม่เป็นแต่เราก็ต้องศึกษาไว้นะคะพี่น้องต้องรู้ไว้นะคะ มันไม่ได้ฟรีจ้ะพี่น้อง ถ้าเราปั่นจักรยานมาอะไรมาแบบนี้จะฟรีจ้ะ ไม่ต้องเสีย ไม่ต้องเสียค่าที่จอดนะคะ ไม่ต้องเสียค่าที่จอดจ้ะ นี่นะคะ พี่น้องบ้านเขาอะทำงานได้เงินดีก็จริง แต่ว่าภาษีแพงมากค่ะพี่น้อง ขับรถไปตรงไหนไปจอดนิดนึงก็ต้องจ่ายแล้วนะคะ ห้ายูโร สิบยูโร ยี่สิบยูโร ถ้าคุณจอด ห้าหกชั่วโมงนู่นล่ะค่ะ เกือบร้อยยูโรไปนู่นนะคะพี่น้อง บ้านเขานะคะ ภาษีบ้านอะไรก็แพงนะคะ ค่าไฟ เอ่อ ค่าไฟบ้านไหนเปิดเยอะ ห้าร้อย หกร้อยยูโร ถ้าเป็น เอ่อ เงินไทยเราก็เท่าไหร่นะคะ พี่น้อง สองหมื่นกว่าบาทกับสามหมื่นนะคะ มันไม่ใช่เรื่องสนุกนะคะ มาอยู่เมืองนอกก็ค่ะ ไปตรงไหนก็เป็นเงินเป็นทองหมดค่ะ บ้านเขานะคะ พี่น้อง ไปเข้าห้องน้ำเขาก็คิดตังค่ะ พี่น้อง ไม่ได้ฟรีนะคะ นี่นะจ๊ะพี่น้อง อันนู้นเรือเขาขับเรือกันเยอะมากจ้ะ อากาศดีดีจ้ะพี่น้อง วันนี้อากาศดีมากจ้ะ ค่าครองชีพบ้านเขาก็สูงค่ะพี่น้อง ค่าครองชีพนะคะ ถ้าว่ามาทำงานที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ ถ้าเรามาเช่าบ้านอยู่ด้วย ไม่พอหรอกค่ะพี่น้อง ไม่พอจ่ายนะคะ เพราะว่าบ้านที่ประเทศเนเธอร์แลนด์แพงมากค่ะพี่น้อง เดือนนึงไม่ต่ำกว่ากับ สองพัน ยูโร ไอเดือนละ สามสี่ร้อย ยูโร ไม่มีนะคะพี่น้อง ไม่มีจ้า ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ค่าครองชีพสูง ถึงเงินจะได้เยอะก็จริง แต่ถ้าเรามีบ้านเราเอง แล้วมาอยู่เนเธอร์แลนด์มาทำงานเองอะไรเองแบบนี้ก็โอเคค่ะ แต่ว่าถ้าเรามาเช่าบ้านเขาอยู่อะไรแบบนี้นะคะ ไม่พอหรอกค่ะพี่น้อง ไม่พอกินนะคะ ไม่พอจ้ะ คนอยู่เมืองนอกก็ไม่ได้สุขสบายนะคะพี่น้อง ก็จะนี่นะคะ พอถึงหน้าร้อนก็รีบกอบกอบโกยนะคะ กอบโกยแสงแดดกันจ้า นี่นะจ๊ะ อีกไม่กี่เดือนก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะพี่น้อง เข้าหน้าหนาวน้ำในคลองก็จะเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ นี่นะคะพี่น้องคนก็ออกมาขับเรือเล่นกันนะคะ นู่นนะคะ น้ำบ้านเขาน่ะเต็มคลองตลอดนะคะพี่น้อง น้ำไม่ค่อยไม่ค่อยลดเลยจ้ะ เขาเขาเขาเอ่อจัดสรรน้ำได้ดีมากค่ะพี่น้อง แล้วก็ฝนตกแรงขนาดไหนก็ไม่ท่วมบ้านเรือนนะคะ ไม่ท่วมเลยจ้ะ นู่นนะคะพี่น้อง อากาศดีคนก็ มาขับเรือเล่นกันเยอะปั่นจักรยานกันบ้างเดินกันบ้างนะคะ บนสะพานก็เต็มไปหมดจ้ะพี่น้อง ในคลองน้ำก็มีเรือนะคะพี่น้องนี่นะคะ ประเทศ เนเธอร์แลนด์นะคะ เมืองหลวงจ้า อันนี้ก็เป็นเหมือนดอกเอ่อเอ่อมันจะออกช่วงเอ่อเดือน มกรากุมภานะคะ พี่น้องเป็นดอกไม้หิมะนะคะ นี่อากาศเย็นมากนะคะมาถึงจะขึ้นให้เราดูนะคะ พี่น้องนี่นะคะ นี่นะคะ พี่น้อง ช่วง สามสี่ วันที่แล้วเย็นมากจ้ะดอกดอกหิมะนะคะเหมือนเหมือนบัวหิมะนะคะ พี่น้องมันขึ้นมานะคะ ดอกบัวใต้ดินนะคะ พี่น้อง ดอกไม้ชนิดนี้มันจะขึ้นช่วงเดือนมกรากุมภาค่ะ ช่วงหิมะนะคะ พี่น้อง แต่ปีนี้มันมาขึ้นเดือนสิงหานะคะ พี่น้องดูดูนะคะ น่ารักมากจ้าสีสวย อันนี้ก็เป็นจักรยานจ้าพี่น้องจักรยานที่เขาเอ่อตกแต่งนะคะเขาก็จะเอามาจอดไว้นะคะ ให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปนะคะ ในเมืองอัมสเตอร์ดัมจ้า นี่นะจ้าพี่น้อง ใครอยากมาถ่ายรูปถ่ายอะไรก็มายืนถ่ายได้ตามสบายนะคะ ในเมืองอัมสเตอร์ดัมจ้า นี่นะจ้า เขาตกแต่งได้สวยงามนะคะ จักรยานบ้านเขาจ้ะ นี่นะจ๊ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจจ้า